อ่ะ ในข้อ หนึ่งจุดสาม ครับ ให้หาความยาวส่วนโค้งที่รองรับด้วยมุม ซี โอ บี ในรูปลูกจะเห็นเลยว่ามุม ซี โอ บี เนี่ย คือมุม หกสิบ องศาอันนี้ ดังนั้นส่วนโค้งที่จะรองรับ มันต้องหันทางเดียวกันกับตัวโค้ง ขอโทษ หันทางเดียวกันกับตัวมุมเนี่ยครับ ก็ต้องเป็นอันนี้ครับ รองรับด้วยมุม ซี โอ บี ก็ต้องเป็นโค้งนี้ครับ ไม่ใช่โค้งนี้ ถ้าโค้งนี้ มุมก็ต้องหันทางเดียวกัน เนี่ย มุมก็ต้องเป็นมุมนี้ มันจะหันทางเดียวกัน ตัวมุมกับตัวโค้งมันจะหันทางเดียวกัน เนี่ย มุมหันอย่างนี้ โค้งก็ต้องหันอย่างนี้ พอนึกออกไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นเวลานี้เขาหมายถึงโค้งนี้ครับ อ่ะ ว่ามาครับ ตอนนี้ไอตัวโค้งเนี้ย ก็คือโค้ง ซี บี หรือเด็กๆจะเขียนว่าโค้ง บี ซี ก็ไม่ผิด เหมือนกัน อ่ะ ว่ามาลูก ความยาวโค้ง ซี บี เท่ากับ
โค้ง ซี บี เท่ากับเส้นรอบวง
เส้นรอบวง แล้วไงต่อ
คูณด้วยหกสิบส่วนสามร้อยหกสิบ
เออ เศษส่วนของมุมก็คือ หกสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ อ่ะ เส้นรอบวง สอง พาย อาร์ คูณ หกสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ
สอง คูณพายคือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณรัศมี R คือ สิบสี่ หกสิบ ส่วน สามร้อยหกสิบ ก็ตัดทอนได้ หนึ่งส่วนหก นะครับ ต่อไปนะครับ เจ็ด ไปตัด สิบสี่ ได้สองนะครับ สอง ไปตัด หก ได้สาม นั้นที่เหลือมาตอนนี้คือ สอง
สองคูณยี่สิบสอง
คูณ ยี่สิบสอง แล้วส่วนด้วย
คูณ
สาม
สาม
สี่สิบสี่ ส่วนสาม ก็ สิบสี่ สาม สี่สิบสอง สิบสี่ เศษสอง ส่วนสาม เซนติเมตร